โจ๊ะจ๊ะ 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 สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ตั้มก็มีเมนูวันนี้ครับ จุปลานิลพี่น้อง นี่ปลานิลสดๆ เอามาบั้งนะครับ บั้งๆ เป็นตอนๆ หนึ่งสิพี่น้อง เป็นชิ้นๆ นะครับ แล้วก็ต้มน้ำร้อนนี่ครับ น้ำร้อนเดือดๆ ครับ น้ำเนี่ยก็สิใส่หัวตะ หัวหิงไค ใบมะกรูด ใบโหระพาพี่น้อง ให้มันสิสาดเนี่ยพี่น้อง นี่ต้มให้มันหอมเนี่ย หม้อเดือดๆ แล้วก็สิจุ่มลงไปนะครับพี่น้อง นี่ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ฝีมือพ่อใหญ่ตั้มคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ นี่เด้อชุดนี้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <laughs> เมนูสร้างสรรค์ของพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะ มา มาพี่น้องมา บ่ต้องยุ่งยากสำหรับพ่อใหญ่ตั้ม ซัดเลยครับ ยามมื้อแลงก็อยู่ข้างบ้านพี่น้องมื้อนี้ กับดอกโมก นี่ดอกโมกหอมๆ พี่น้องนี่ หอมนี่ ยามมื้อแลงหอมแฮงนี่ นี่เต็มเลยดิ ปลูกดอกโมกพี่น้อง อ้อมบ้านไว้ นี่ครับ ตอนนี้นี่พี่น้อง จุ่มลงไปเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ย เนื้อเด้งขาวๆ อวบๆ มาเด้อพี่น้องมา มาแซ่บกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะมื้อนี้ จุปลานิลพี่น้อง จุปลานิล เอาพอมันอันนั้นนิดนึงเนาะ นี่ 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 จุ่ม จุ่มนะครับ จุ่ม จุ จุ่ม อู้ ขาวจุนพูนเลยพี่น้อง สดๆ นี่ ดิ้นนาวๆ อยู่พี่น้อง สดๆ ไม่ได้ปลา นี่ น้ำจิ้มพอดีตำคือเก่าพี่น้อง โอ้ เต็มปากเต็มคำ ซัดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับเมนูนี่ สดครับพี่น้อง ตอนนี้พี่น้อง เต็มปากเต็มคำเลย จุ่มเลย มาแซ่บๆ กับพ่อใหญ่ตั้มเด้อครับมื้อนี้ มีข้าวเหนียวนำจักหน่อย ใช่ละบัดนี้ โอ้ เบิ่งติล่ะ เนื้อมันสดพี่น้อง ขาวจุนพูนเลยแหม โอ้ย ขออนุญาตยกเลยได้นี่ ถ้วยน้ำจิ้มกันหน่อยโพด มา มาพี่น้องมา สุดยอดพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย พี่น้อง ขาวๆ อวบๆ พี่น้องเอ้ย เนื้อก็สดๆ นะ แซ่บพี่น้อง ไป โอ้ น้ำจิ้มนี่สุดยอด แซ่บ โอ้ แซ่บพี่น้อง โอ้ สัตว์ เบิ่งแต่พี่น้อง ขาวอวบคือหยังเนี่ย เนื้อมันสดพี่น้อง หวาน หวานเนื้อจุ๋ยเลยครับ มันสด มันเด้ง ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง แซ่บ นี่ โอ้ นี่ล่ะ มันสดไหม สัตว์ เมนูนี้แนะนำนะครับ ปลานิลจักโตหนึ่งพี่น้อง สุดยอด มันจะเนื้อด้วยนะ เบิ่ง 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 เห็นบ่ เบิ่ง โอ้ ควันถวดๆ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้อง ลาบมันแน่ เนื้อเด้งๆ มันไหม สดๆ พี่น้อง มึงเด้อ ขาวอวบขึ้นอย่างนี้ สัตว์ ฮ้อนพี่น้อง พี่น้องทางไกลทางไกลมาแซ่บๆ พ่อใหญ่ตั้มเด้อครับมื้อนี้ จุปลานิลครับ สดๆ พี่น้อง เมนูทีเด็ดพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะครับ ขอบคุณหลายๆ ผู้สำหรับทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะ ที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสนับสนุนให้พ่อใหญ่ตั้มเด้อครับเด้อ มาแซ่บๆ ครับพ่อใหญ่ตั้มครับมื้อนี้ คำนี้เพื่อพี่ๆ น้องครับ จุปลานิลครับ ซัด สิเว้าหลายบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ถ่าให้มันเย็น โอ้ ลวกปาก ลวกปากจ่วยเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน เอาครับเนี่ย แซ่บๆ ครับพ่อใหญ่ตั้มครับ ครับเนี่ย เป็นกับแกล้มกันเลยนะครับพี่น้อง เอา อีกคำหนึ่ง วันนี้พ่อใหญ่ตั้มซื้อมาสองตัวครับ แล้วหลังคลิปก็กินอีกตัวหนึ่งครับ เอา โอ้ มึงเหนือที่ล่ะ มันยังเด้งไหม อร่อย แซ่บครับพี่น้อง เมนูนี้กินเล่นบ่ได้พี่น้อง มันฮ้อน เพราะมันเพิ่งลวกออกมาจากเตานะ ลวกมาจากหม้อ นี่ โอ้ ขอเป่าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอีหลี ลวกปากแล้วคำหนึ่ง เอา คำนี้ ซัด สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ ฮ้อน แซ่บดี ก้าง หู ฮ้อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ